สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน
ครับสวัสดีพี่น้อง กำลังลงมาเห็ดอันนี้นะตีนถาดของน้องไข่ดาวเนาะ ก็ยังก่อขึ้นมาอีก ก่อขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งพี่น้อง ก็คือสิพ่อแหละยังจะขาดแต่เท่พี่น้องเลย
เพราะว่าพ่อน้องเดือนเพิ่นก็มาซอยพี่น้อง
เอาเห็นเนาะเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเอาเห็นนะ
อ้ายเพิ่นก็ไปอยู่เอาหินแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนบ่าวขวัญบ่าวขวัญก็สิพาน้องมวยกลับบ้านไปเยี่ยมยาม ถามข่าวพ่อกับแม่ที่บ้านดอนพี่น้อง พ่อพ่อกับแม่เพิ่นก็ จักน้ำท่วมหรือบ่เฮาก็ยังบ่ฮู้ บ่าวบุญเพ็งกินข้าวแล้วบ่ กินแล้ว นี่แหละพี่น้องเอ้ยตีนธาตุน้องไข่ดาว ก็สำเร็จมาอีกขั้นหนึ่งแล้ว เพิ่นเฮ็ดกันอยู่สองคนนะพี่น้องเอ้ย บ่าวบุญเพ็งพ่อน้องเดือนหั่นแหละ แล้วกับอ้ายเฮาพ่อของน้องไข่ดาว ส่วนอ้ายเพิ่นก็ตักหินตักทรายเอาในวัดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขอซื้อเพิ่น
กำลังตักหินพี่น้องเอ้ย ที่ไปเทพื้นนั่นแหละ
ไปได้เมื่อคืนนี่บ่ได้พันเทิงน้องเลยบ่อ้าย
บ่ได้ผ่านนั่นใดเลยน้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ผ่านนั่นใดเลยยังว่า
เออ
ก็
สงสัยเพิ่นไปสบายแล้วมั้ง
แบบว่า เพิ่นก็คือสิสบายพี่น้องเอ้ยยังว่า
แม่นบ่ให้พ่อกับแม่เป็นห่วงเนาะ
อ่าเพิ่นก็บ่ได้ผ่านนั่นใด สอดแจ้งพี่น้องก็ยัง <laughs> กับเอื้อยอยู่ในเฮือนเลย ฮะ เทเลยป่ะนะมาฮอดที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังคอยผสมปูนอยู่เดี๋ยวนี้ครับเพิ่น
พ่อน้องเดือน มาบุญเพ็ง
อ่าครับเพิ่น เอาน้ำพรมอยู่หน่อย
เพราะว่าบ่าวบุญเพ็งนี่เพิ่นก็เป็นสร้างเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่าง ปกติแต่ก่อนเพิ่นก็ เคยเฮ็ดบ่บ่าวบุญเพ็ง
เคยอยู่ เคยเฮ็ดงานก่อสร้างบ่
พ่อค้าก็เป็นลูกน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย พ่อค้าเราจะนำหลังพ่อค้านี่ก็ได้ เพิ่นพาเฮ็ดพาทำพี่น้องเอ้ยยังว่านี่ก็ ขอมกขอบใจเพิ่นหลายๆนี่ว่าที่ว่าเพิ่น มาเฮ็ดซอยในการงานนี่ก็คือ
จะได้ก็ เฮาก็ขอฝากติดตามช่องน้องเดือนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ซอยหับซอยส้มเพิ่นนำ ก็เฮาก็นี่แหละก็ร้านเฮานี่แหละช่องน้องเดือนก็ได้
ขอบคุณหลายๆพี่น้องหลายๆเด้อที่ก็ ที่ทุกอย่างนี้ก็ว่าภูมิใจหลายจังว่าพี่น้องเอ้ย
ที่ได้ทานให้ลูกเพิ่นว่า หรือว่าพระเจดีย์นี่แหละ อ้ายเพิ่น ต้นสงสารที่เมตตาและก็ฝากมาให้ ซื้อทาสให้บ่อนอยู่บ่อนเซาเป็น เฮือนให้น้อง
ฮะ เอาก็ได้นะเอา
จะเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิเทเลย
เนี่ยทำนี่ฮะแกเป็นลูก
บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญเพ็งกับอ้ายเพิ่นนี่กะ บ่าวบุญเพ็งก็เป็นในนามหลาน
เพิ่นก็ เพิ่นก็เป็นหัวหน้าใหญ่ได้ แล้วงานแล้วเพิ่นสิพาเดินสายว่าจักสิไปไหนอยู่เพิ่นว่า หัวหน้ามีการมีพูดชวนเด้อหัวหน้าเอ้ยไปก็ได้
เพิ่นสิพาเดินสายเด้อพี่น้องเอ้ยบ่าวบุญเพ็งเพิ่น จักสิสายหยังก็มาลุ้นนำกันหั้นแหละ
เดินสายเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยยังว่าก็บ่เฮิงอยู่ดอกยังว่าจะไปเกี่ยวข้าวแหละพี่น้อง
รถผู้ใดน้อมาคือได้ยินเสียงวือๆมา
พอจะน้อยครับ
พ่อเรืออยู่ เอาเกียง
ว้ายผู้ใดอะนะ มาพี่อีกแล้วเจอกันอีกแล้วได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีป่ะลูก
มาให้กำลังใจพ่อ น้อง ด้าเพิ่น
ป่าลุง
ยังจะสะอาดบ้านเนี่ย
สบายดีป่าลุง
เนาะ
นางเอกของบ่าวขวัญพี่น้องเอ้ย บ่แม่นนางกบน้อยบ่าวขวัญได้นางเอกได้พี่น้อง <laughs> สิพาเพิ่นเมื่อเยี่ยมยามถามข่าว
สุดมันเหม่อเลยได้ยินว่า
พ่อกับแม่
มีข่าวดีแบบแม่ว่าอยากได้อิหยังก็ซื้อไว้ก่อนเลย
เอออันนะ ก็พอขาดไปเอาหินนะคอนนี้ก็เพิ่นก็หินที่ว่าเมื่อก่อน ตีนธาตุ เพิ่นก็ประกอบส่วนน้องเอ็มอีสอนก็ทั้งเอื้อยและบาทนะ
เออ
ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆนะที่ว่าเพิ่นมี ประกอบส่วนหินมากก็ พวกเป็นบล็อกนี่แหละ
อื
เพิ่นก็เพิ่นว่าทำบุญเพิ่นว่านี่นะ
ม
ขอบคุณเพิ่นหลายๆกว่า
เจ็ดสองสามสามสาม จะช้าตอนเช้า ช่วงสูงสูงไปเลย
บ่าวบุญเพ็งนี่ก็สู้เต็มที่พี่น้อง
สองสาม
เพิ่นก็ซอยอ้ายมาแต่เริ่มเริ่มต้นผู้ใดเพิ่นก็บ่าวบุญเพ็งเพิ่นก็ได้
คันอันนั้นมันลายก็เอานะโปกเอาบ่เนาะ เนาะเอาปูนปูนโปกเอาเนาะ
กินไปแล้วมัน
นี่เนี่ยเท่ลาบแค่นี้แหละมันบ่
แม่น้องเดือนกับสาวหมวยก็มาให้กำลังใจ
มาคุมงานพี่น้องยันบ่าวบุญเพ็งอู้ เหมือนคนไม่ไรแล้วสิอู้
อืม อืม
น้ำปูมันน้อยพี่น้องเอ้ย
เมื่อวาน
เลยหยอดใจเอา
พอบอกกล่าวหน่อย
โอ้
พอกะ
นี่จะได้ลุกเลย
ฟังตอนหนานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ฟังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเออ
โม่ งานเองงาน
เจ้าบ่ได้แม่เฮือนบ่นาง ยาย
แบ่ๆมาแล้ว
แม่นมันบ่น้อง
แมน
พากินข้าวพี่น้องเอ้ยเราขึ้นมาเห็นแต่ผู้ขาก็ได้มื้อเช้านี่ว่าเห็นน้องกายไปมื้อเช้านี่ ผมกลับมาเห็นแต่เพิ่นอุ้มเพชรโล ไปทางไหนเนาะพี่น้องทางไหนเนาะ ครับ
มื้อเช้านะก็มีเวียกเล็กหน่อยพี่น้องเอ้ย หลังจากผู้แลเฮาก็สิมาแต่บ้านน้องมวยเฮาก็สิมาซอยเวียกซอยงานนำอ้ายเพิ่นแต่นี่พาน้องมวยเพิ่นไป
ได้
เยี่ยมยามถามข่าวพ่อกับแม่ ที่อยู่บ้านดอนว่าเป็นจังไดน้ำท่วมหรือบ่ก็ ไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
นั่งแต่โบกพี่น้องบัดนี้โบกหรือว่าสาบ
บ่แม่นโบกมือได้พี่น้องเอ้ย
พูด
โบกปูน ส่วนบ่าวขวัญนี่สิโบกมือกับน้องมวยนี่ จักหน่อยนี่ สิได้กลับบ้านกันแหละ
ลาไล่
นะ
ผู้ลูกบ่าวบุญเพ็งเพิ่นก็
ก็จังทางนั้น
อาจารย์
เฮ็ดนี่แล้วก็บัดสาบบัดหยังก็จาก ข้างนอกก็จากบ้านพี่น้องแล้ว มาเขียนอันนี้ให้ในเด้อนี่ เขียนอันนี้ให้ในรายชื่อเพิ่นนี่แหละ พูด ตัวหนังสืองามเนี่ยข้างนอกเขียนบ่เป็น
มาใส่
เนี่ยเอาปูนห้อย
รายชื่อแล้วก็
แม่
วันเกิดแล้วก็วันเสีย
วันเสียชีวิตไม่ได้ใช้วันเกิด
วันเกิดได้ใส่บ่
ก็
คือจะว่าได้ใส่วันเกิดแล้วก็วันเสีย
ก็อยากให้ ก็อยากให้น้องอะไรถาม เพิ่นทางเพื่อนเพิ่มเติมอีกนะ
เออเฮาก็สิไปถามผู้ใหญ่เพิ่นอีกครั้งหนึ่ง
เออ ว่า
ได้อ่านพระก็จะ
ว่า
ว่าเขียนอะไรแบบนี้นะ
สิเป็นจั่งใด อ๋อนี่ก็สิบ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิพาน้องหมวยกลับบ้านกันแล้วเพราะมันก็สวยกันแล้วตอนนี้ สิเข้าสิบสองโมงกว่าแล้วได้ จะได้ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายด
สบายดีพี่น้องสีบายดี